อันนี้เขาเรียกซอสซิสอุชูค่ะ จะลงยังไงเนี่ยมาไม่ช่วยนะ อะไรมา ดูสิ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆมากินข้าวข้างในเมืองค่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือมาซื้อของนั่นแหละค่ะ ก็เลยแวะกินข้าวที่ศูนย์อาหารของห้างค่ะ ไปค่ะทุกคนไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างเนาะ
Toi? Et puis tu veux le thé, toi?
Allez, King, King, oh.
Comment s'appelle ça? Roast beef.
Roast beef.
Roast beef. มันชื่อว่า roast beef นะคะ
Elle est trop dure cette pâte.
เหมือน roast
Tu la manges pas?
c'est pig เหรอ pig beef เหรอ
Mhm. C'est pas rose, c'est rose, rose. For this him, for say him no, no cook.
กินข้าวเสร็จก็ไปซื้อของกันค่ะ ขนมที่ไว้ให้พี่มาห่อไปโรงเรียนหมดค่ะ แล้วก็ผลไม้บางอย่างด้วย มามามาลูกมา
Emma,
ขนมนม เนย ค่ะ
avec un paquet, il y a assez ou on prend deux?
พองดู
Prends deux de chaque alors.
ไว้ห่อไปกินที่โรงเรียนค่ะ เป็นอาหารว่าง ตอน10 โมงกับบ่าย
Oui, prends deux.
2อะค่ะ เขาจะ มีเบรกให้นักเรียน
Deux, j'ai dit deux de chaque.
เด็กๆก็จะเอาของว่างมากินกันนะคะ อันนี้ก็เค้กอีกแล้วค่ะ เอาเค้กอีกแล้ว อันนี้เขาเรียกซอสซิสอุชูค่ะ ต้องเอาไปต้มใส่ผัก
Emma,
เอาไปต้มใส่พวกผักกะหล่ำแครอทมันฝรั่งเนี้ยค่ะ
prends.
อร่อยมาก จ่ายเงินเองเร็วกว่าค่ะ
Attends, on va déjà mettre.
ไม่ต้อง รอเนาะให้เด็กๆเขาช่วยป๊าป๊า <laughs> พ่อแม่แม่ช่วยค่ะ
Je mets dedans.
อ่ะใส่กระเป๋า
Tiens.
อ่ะช่วยกัน อ่ะตัวไปใกล้ๆอ่ะ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ ไม่อันนั้นไม่ใช่ลูกอันนั้นเราเอามาจากข้างล่างค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะอัญญาดาขอที่ใส่ถุงหน่อยค่ะ สบายกว่าเพื่อนเลย
Dépêche-toi de manger, hein, il est pas en train de prendre.
เรียบร้อยค่ะเราก็จะไปซื้อกันต่อที่ร้านอื่นกันค่ะ แล้วแม่จะไปดูร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยเห็นว่าหมอนลดราคาอยากไปดูพวกเครื่องนอนนะคะ โอเคไปซื้อของกันต่อเลยค่ะ ป๊าป๊าเติมน้ำยาเช็ดกระจกก่อนค่ะ
C'est la première fois que je vois ouvrir le capot.
ชื่ออะไรนะเอ็มม่า Capot.
Le capot. Le capot de la voiture.
Capot ก็คือ ฝารถเนี่ยค่ะพี่เอ็มม่าตื่นเต้นกับฝารถค่ะฝาครอบรถเนี่ย เอาองุ่นไหมคะ
เอาค่ะ
ส้มมาแล้วไอ้แสบชอบส้มมากค่ะ อ่ะ พอเหรอองุ่น พอไหมคะเอาอีกไหมองุ่นอ่ะ ไป อันนี้พีชสีทอง โอพี
Ah non, c'est bon, mais c'est bien.
เล็กกัมซะ กีวี
Mhm.
กีวีสีทองอร่อยกว่าสีเขียวนะคะทุกคน
De gold, ça c'est de gold.
อันนี้มันจะเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวมาก
How many?
โคแพ็ค อันนี้จะกินเหรอ แสบชอบทับทิมค่ะทับทิมมาแล้ว ตัวชอบอันนี้เหรอ ไหนชอบยังไงอ่ะ
มาจานนี้แล้ว
ชอบอันนี้กินอันนี้แล้วหรืออะไรพูดหน่อยสิ
มากินอันนี้แล้ว
อ๋อตัวเคยกินแล้วเหรอโอเค เดี๋ยวมาเลือกให้ก่อนสิ
มาอะไร
เอาอันใหญ่เอาเลือกเองอะ
Là
น่าใส่กับป๊าป๊าน่ะ โอเคสองลูกพอค่ะพอสองลูกพอ องุ่น สองลูกพอแล้วค่ะลูก เติมตลอดอะตัวเองอะ ถ้าซื้อลูกหนึ่งนางต้องเอาสองถ้าซื้อสองนางต้องเอาสามนางจะชอบเติมอย่างเงี้ยค่ะ ในห้างเขาก็จะมีเครื่องคั้นน้ำส้มสดด้วยนะคะ ใครอยาก ดื่มน้ำส้มสด ก็สามารถแบบ ซื้อได้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะกินด้วยเหรอเดี๋ยวไปแบ่งกันเอาขวดนึงก็พอเดี๋ยวไปแบ่งกัน
น้ำมัวไม่ชอบ
ตัวไม่ชอบน้ำส้มนะเหมือนอย่างนั้นนะอัญญาไม่ชอบเหรอ อัญญาชอบแบบ อัญญาชอบแบบแกะกินใช่ไหม จ่ายเงินค่ะจ่ายเงิน <laughs> ทำอะไรอ่ะ ไหนรถเข็นตัวเองอยู่ไหนอ่ะ อ่ะเต็มแล้วของอัญญาเต็มแล้วออกมารอตรงนี้ค่ะ อัญญาออกมารอนี้เลย รอตรงนี้นะคะโอเค นั่งรอค่ะเก่งมาก ห้ามเสียงดังนะเดี๋ยวไปตื่น เดี๋ยวไปนอนดูดูดูอันเนี้ยเดี๋ยวไปนอนดูดูดู เดี๋ยวนอนห้ามเสียงดังโอเค กัมซาโอเค
มันหนักมาก เลยมาปล่อยได้ เพราะเป็นนุ่มมันหนัก
น้องนอนน้องนอนอย่าเสียงดังอัญญาบอก น้องนอนในรถนู่นอะไรมาอีกละ เข้าห้างไหนก็ได้ของเล่นถ้าไม่ของเล่นก็ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
Tiens. Tiens. Et tiens. Voilà. Bah oui. Mais viens, on y va maintenant.
ปะ เราไปห้างอื่นต่อค่ะ
Allez, on va la voiture.
ลูก
Oh, papa, tu mets.
มันหนักมาก
มาม่าบอกว่าจะเอารถเข็นใหญ่เอ็มม่าก็ไม่ให้เอาไง เอ็มม่าบอกเอ็มม่าเข็นได้ มาม่าบอกว่ามาม่าซื้อของเยอะเอ็มม่าบอกว่าเอ็มม่าอยากได้รถเข็นเล็ก เอ็มม่าก็ต้องอดทนที่จะเข็นเข้าใจไหมคะ เพราะมาม่าบอกว่ามาม่าจะเอารถเข็นใหญ่แล้วแต่เอ็มม่าไม่ยอมเพราะฉะนั้น เอ็มม่าก็ต้องเข็นไปให้ถึงรถค่ะ
<laughs> J'ai tête de chariot là, gars. Pas de bataille.
Papa, c'est des gommettes.
Ça, c'est des gommettes.
Oui, c'est des autocollants. Ça, le deuxième champ.
Bah, c'est pas des gommettes alors.
Hein?
C'est pas des gommettes si c'est des autocollants.
ได้อันนี้มาก็
C'est des gommettes qui se collent.
ลืมรถเข็นเลยเหรอ
Tata, maman, กินตาม
Tu vois?
ปะปะทุยมันเป็นการ์ดหลอยมาอะไรอ่ะ
เป็นสติกเกอร์
Tu vois?
เป็นสติกเกอร์ ไหนอ่ะสติกเกอร์ยังไงอ่ะอัน นี้คืออะไร
Ah, t'as vu là aussi, il y a un autocollant, t'as vu?
อันนี้ตัวติดตู้เย็นลูกอันนี้ไว้ติดตู้เย็น ค่ะ
Ah, ça c'est un aimant.
Ça, c'est un aimant plutôt, ouais.
อ่ะฮะ
Tu vois? Oh, ta chase!
T'as un autocollant et un tatouage.
ในห้างก็จะมีของหลอกเด็กเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน
Ah, tiens.
Papa, petit toi.
Ça, c'est un autocollant. C'est pour coller sur une feuille.
แม่มาดูพวกชุดเครื่องนอนมันลดราคาค่ะ แล้วก็ซื้อชุดกีฬาให้พี่เอมม่า เสร็จแล้วก็จะไปซื้อข้าวสารต่อค่ะ อะไรลูก อัญญารอพี่เอมม่าก่อนสิ พี่เอมม่าก็แบ่งอัญญา อัญญาก็แบ่งพี่เอมม่าโอเคไหม วันนี้วันเสาร์คนเยอะมากทุกคน นี่เป็นข้าวหอมมะลิไทยนะคะ 10 กิโล ราคา16 ฟรัง 95 ค่ะ มันลดจาก 24.50 นะ มีข้าวผงทองด้วยนะคะทุกคน แต่ว่า 5 กิโลมัน 10 ฟรังอะค่ะ 11 ฟรังนั่นแหละ 10 ฟรัง 95 ราคาค่อนข้างแพงกว่าถุงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะ คุณภาพแม่ว่าคล้ายๆกันเลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของไทยเนาะ กะทิค่ะ มีทั้งอร่อยดีแล้วก็อัมพวา ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคน พาเด็กๆแวะมาเล่นสนามเด็กเล่นตรงเวอะค่ะ หมู่บ้านแรกที่ทางขึ้นเขามาค่ะ ดูดอกไม้สวยมากทุกคน
C'est bon?
โอ้โห
Ouf. <laughs>
ร่วงลงมาแล้วค่ะ
Cette fois, tu tiens bien, hein.
ถ้า
Anita, cette fois, tu tiens bien.
อันนี้ต้องจับพี่เอมม่าดีๆนะลูก
Hein.
ต้องกอดพี่เอมม่าไว้โอเค
Madame Tamni.
โอเค
Allez, Anya.
เอากอดพี่เอมม่าไว้ เอาขึ้นไปอีก อ่ะ จับดีๆกอด
Là, là, mais mieux, mieux autour.
เอาขาขัดไว้
Là, encore mieux, comme ça. C'est bon?
อ้าว 1 2 3ไป เลย
C'est bon?
กอดไว้นะ
1, 2, 3.
<laughs> โอ้โห ไม่มีเสียว ไม่มีกลัว มันเป็นไม้จับได้ค่ะ
มา
ใช่ เจ้าแสบกับพี่อาม่าเนี่ย ตอนคลอดเนี่ยแม่กับพ่อมัดอยู่หมู่บ้านนี้นะคะทุกคน แล้วพอคลอดน้องอัญญาดาได้ประมาณ ขวบหนึ่งไม่ถึงขวบค่ะ 6-7 เดือนเนี่ย ก็ย้ายไปอยู่หมู่บ้าน เออเซนเนี่ยค่ะ ข้างหลังนู้นนะคะ จับเลย แต่ก่อนก็พาเด็กๆมาเล่นสนามเนี่ยบ่อยมาก ว่างก็จะมาเดินเล่นมาอย่างเงี้ยค่ะ
มา
<laughs> เกาะเป็นตุ๊กแกเลยอัญญา <laughs> ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้จริงใจ
ขึ้นได้ไหม ให้ป๊าป๊ามาช่วยหน่อย ให้ป๊ามาอุ้มขึ้น โอ้โห โอ้โห ดูเก่งสิ
ป๊าป๊า
เอาขึ้นไปให้ถึงสิ แน่จริงอ่ะ ขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห เอาเข้าไป เอาเข้าไป
มาเป
มาม่าไม่ช่วยนะ กลับบ้านแล้ว มาม่ากลับบ้านแล้ว ทิ้งอัญญาอยู่นี่นะ แน่ สำเร็จจนได้ ไม่กลัวด้วย แล้วจะลงยังไงคะ จะลงยังไงเนี่ย มาม่าไม่ช่วยนะ ลงได้ไหมอ่ะ โอ้โห ถ้าขาไม่ถึงพื้นคือนางไม่กล้าปล่อยขานะคะ ถ้าเพียมานี่น่าจะกระโดดตั้งแต่ข้างบนลงมาแล้วค่ะ ธัญดาเนี่ยเขาจะแบบว่า ถ้าไม่ปลอดภัยจริงๆคือเขาจะไม่ทำอะค่ะ
มาทำตอนนี้
เนาะกระโดดไม่ได้นะข้างบนลงมาขาหักเลย
ที่ตอนนี้
ใช่ค่ะ ต้องลงมาค่อยๆนะคะ
มา
จ๋า
เธอนี่ตัว
อันนี้ทำได้ไหมอ่ะ อันนี้มันชันนะ อันนี้มันสูงกว่าด้วยนะ อัญญาทำได้เหรอ
ได้
มันต้องลองใช่ไหมอัญญา
มาทำแต่นี่ทำนี่
เนาะตัวทำได้อันนี้ ตัวก็จะทำอันนี้ได้เหมือนกัน
แต่
เขาบอกอย่างนั้น
มาทำแต่ใจปอง
จับไม่ได้ข้างบน
แม่ อย่าจะมาทำ อย่าจะมาต่อ
อ๋อ เดี๋ยวจะตกเหรอ
ได้
งั้นก็ไปขึ้นทางนู้นเถอะ อันนี้สูงเกินขึ้นไม่ได้
มาทำอันนี้
ได้ เอาทำเลย
ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีไงมันหางมันไงนั่นน่ะ
ใช่
หางเขาอะค่ะ
ในตัวนี้มี
ใช่ ขึ้นได้เหรอ จะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย
ป้า ไม่รู้ ตอนนี้
ไม่รู้ ไม่รู้
มาม่า มาตอนนี้แม่มาใหญ่มาก
ไปเรียก ป๊าป๊ามาช่วยสิป๊าป๊าไปช่วยหนูอุ้ม มาช่วยอุ้มหนูหน่อย
มา
ไม่ขึ้นเหรอ
ยู เฮ้ยยู
Hein?
เอ็มมาเอ็มมัว
You think I scared? Hein?
No, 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 no.
C'est bon?
C'est pas bien.
จับ
C'est bon?
Fais gaffe, maman.
โอ้ย Il est trop bas.
Allez, vas-y, maman, allez, hop, hop, hop.
ตัวพอง
Mais c'est.
อะไรมา Il est trop bas. Attention, Emma. Allez. Non, Emma, Emma กระโดดมา
Ah, j'ai mal à la partie privée. Ah, j'ai mal à la partie privée.
เดี๋ยวนะ อัญญาขึ้นมา กระโดดขึ้น อึ๊บ ขึ้นมา เกาะมาม่า หนึ่งสองสาม ดูสิ ชอบชอบชอบ Doucement.
Ah, papa, on voit ta culotte.
Ça, c'est la vengeance.
On voit ta
Ow!
Papa, on voit ta culotte.
No, เจ็บก้น No, no, no. Arrête!
J'ai pas mal au cul, moi.
No!
Emma, tu vas encore?
Oui.
No!
Yeah.
Encore? Ok.
Rien à foutre.
Oui, je sais.
Rien à foutre de rien, rien, rien à foutre de rien.
อัญญาทำอะไรคะ
Maman, le money.
อ๋อ ตัวลืมอันนี้เหรอคะ
Bye.
ต้องเอาโยเกิร์ตออกมาด้วยนะ โอเค โยเกิร์ตของตัวนั่นแหละ
Maman, moi, t'es
ไหนอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้ที่กัน
ช่วยถือมามาด้วยนะ เอากากาโอมาด้วยนะคะ โกโก้ค่ะ
Maman.
ใช่ค่ะมัน
The someone like this. No, the just for the toilet.
ไว้
Mommy.
ไม่มีอีกเหรอคะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
Elle est juste à côté de la voiture et puis rien à foutre de rien, rien à foutre de rien. Au quotidien.
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงแม่ขอตัวเก็บบ้านก่อนนะคะ เต็มบ้านแล้วค่ะตอนนี้ของเยอะแยะเลย
Maman.
นี่เป็นหมอน เอานี่ไปใส่ในที่นอนให้หมาม่าหน่อยลูก เอาไปไว้ตรงที่นอน
Maman, maman, maman.
มองไม่เห็นเลยเหรอ
Maman.
อ๋อ merci beaucoup นี่เป็นเสื้อกีฬาพี่เอมม่าเอาไปไว้ตรงตู้นะลูก เอาไว้ตรงตู้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวเก็บของก่อนนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ